อุ้ยเหม็นว่า
เจ นี่คืออาการของอะไรอะผมเป็นอะไรก่อน
เหม็นบ้านมึงกูเหม็นกับข้าวใครสารแน่อยากกินหมูทอดอีดอก มึงใช่ไหม
อืม
ตัวเนี้ยแม่บ้านเขาเหม็น แล้วมันติดผมแล้วกูจะอ้วก
อันนี้คือผมคือเอาแป้งโรยผมตัวเอง
เป็นวิธีเดียวที่ทำให้หัวกูไม่เหม็นมึงไม่มีสเปรย์ฉีดผมใช่ปะ
มีของออเรนทัลหอมนะ
ไปซื้อเจ๊
แล้วกูใช้แป้งทำไม มันฉุดไหมวะ
ทำไมก่อน
ไม่ฉุนหอมของออเรนทัลหอมกลิ่นธรรมชาติ
อ่ะมีหลายกินมีหลายกิน
ที่ร้านมันมีสเปรย์ฉีดผมเหม็นนะ
เดี๋ยวสั่งให้เลยเอาไหม
เดี๋ยวไปซื้อให้เลย
เซเว่นใช่ไหม
ไม่สั่งออเรนทัลไปเสร็จเดี๋ยวซื้อให้เลยเอาไหม
เดี๋ยวไปซื้อให้เลย เดี๋ยวซื้อให้เลยของขวัญ
ไม่ไม่อยากได้เลยเดี๋ยวไปเลือก
ไม่เดี๋ยวไปสั่งไงสั่งอะไร
ไม่ต้องให้พี่จ๋าไปเลือกกลิ่นที่
อืมไปเลือกออเรนทัลเป็นเซ็ตหอม
ดีเจ๊ไม่ต้องเอาแป้งโรยแล้วต่อไปนี้
นี่คือทรมานตัวเอง
ใช่
แล้วนั่นก็คืออะไรอันนั้นคืออะไรนี่ทำอะไร
อ่ามึงท้องผู้ใหญ่ปะ
ใหญ่แฝด
ใหญ่แฝดสาม
มึง
ตอนแรกบอกแฝดสองไม่ใช่แฝดสามนะ
พี่แซนแฝดสาม
แฝดแฝดสามแน่เลยอ่ะ
มึงมันยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดเลย
หนูว่าแฝด
ดูดิสามสิบสามนิ้วแล้วตอนเนี้ย
โหใหญ่มาก
ดูดิ โอ้โห
ใหญ่ ยังไงก็แฝด
นี่เหมือนท้องหกเดือน
นี่เดือนเดียวนะจากเอวยี่ห้า
เหมือนพี่พลอยอ่ะ
เออพี่ญาติหนูท้องแฝดสามอย่างนี้เลย
เนี่ยอย่างนี้เลย
ก้มตีปาก
เอ้า
กูกูจะอ้วกกูเหม็นอยู่เลยไปละ